สวัสดีครับเพื่อนๆะครกลับมาอยู่กับการแข่งขัน GSL นะครับในคู่ที่4กรุ๊ป A ครับผมเราได้เข้ารอบไป1คนแล้วก็คือมารุครับผมอันนี้ก็จะเป็นผู้แพ้จากเกมแรกของทั้งคู่นะครับซูแพ้มารุมาดรจีแพ้ชินมาครับมาเจอกันใน i l l u m i n a t i o n match ครับก็คือแพ้ตกรอบผู้ชนะไปแก้ตัวกับผู้แพ้ใน winner match ก็คือชินนั่นเองที่รออยู่ครับโอเคเป็นการเจอกันแบบ CVC งานไว <or> หรือเปล่าเนี่ย <c oughs> ต้องมารอดูกันนะครับซูครับ <c oughs> บรูเซอร์ข,ขวาบนของแผนที่แล้วก็ดีอาร์จีเรเซอร์ซ้ายล่างของแผนที่ครับผม ก็บิลอเดอร์แตกต่างกันนิดหน่อยแต่ยังไม่ไม่ใช่ประเด็นใหญ่ครับเปิดแก๊สเปิดแฮชใหม่เปิดทูก็บิลใกล้ๆกันนะ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้เดี๋ยวผมพยายามเวลาเวลาดู CVC นะให้ดู Build Order ซ้ายบนไว้ <c oughs> ว่ามันมีอะไรแปลกๆไหม DRG วางแฮชก่อนเสร็จก่อนครับก็เลยสร้างควีนละแต่สุดท้ายก็เหมือนกันนะสองลิงสองควีนจริงๆก็คือ4ลิงสองควีน แต่ทางฝั่งซูเมตาบลิกบูตมาก่อนครับอันนี้น่าสนใจ,นใจเพราะว่าดีเจอภูก็เสร็จแล้วนะแต่ไม่เลือกที่จะกดเมตาบลิกบูตครับแล้วเปิดแฮตที่สามครับซูพร้อมกับส่งสองลิงไปสกาวล้วตรงนี้ควีนมารับมาลับแขกหน่อย แขกมาครับแขกไม่เข้าอ่ะแขกเห็นคุยแล้วแขกไม่เข้าลองเข้าหน่อยมะอ่าลองเข้ามาครับผมเข้ามาแล้วจังหวะนี้ลันบายไปยาวๆเห็นอะไรไม่เห็นอะไรเลยลิงก์ไปไหนเอ้เซิร์กิงไปไหนหมดไม่มีเซิร์กิ้งเลยเหรอกำลังดูว่าเซิร์กิงไปสกาวหรือเปล่าก็ไม่นะกลายเป็นว่าทั้ฝันทีอาร์จีไม่ได้สร้างเซิร์กิงต้นเกมมาเลยว่ะ เห็นอย่างนั้นปุ๊บสู่สแปมเซอรค์คิงยับแล้วครับเอาละเฮ้ hey! ออกแนวแบบไม่รู้ว่าผมว่ามันมันไม่อุ่นใจนะ,ะแล้วกลายเป็นเนี่ยต้องมาวอร์หน้าบ้านเลยดูดิแสดงว่าไม่เล่นลิงโอ้ยเล่นโลกตายครับโอเคอารเกมนี้ชัดแล้ว oh <God S 2> ตูต้องจบให้เร็วพราะสูเลือกเบลลิงมา ทางฝั่งเดียาจีทำยังไงก็ได้ยื้อไว้ไม่ให้เซอร์กลิงลันบายเข้าบ้านได้จะไหวหรือเปล่าแล้วเนี่ยครับสร้างเบลลิงมาแล้วด้วยแล้วมาแล้วเซอร์กลิงคอมนี้เนี่ยวางวอลวางวอลหนึ่งแล้วก็มีควีนดักเอาไว้ฝรั่อีแชมเบอร์วอลรัวๆแล้วฐานเทคโลกเสร็จแล้วแต่เบลลิงมาโบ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 โห่จริง การเลี้ยวเทคลุวนๆเลยครับเอายังไม่จีอ่ะแต่ผมว่าไม่น่ารอดเพราะอะไรเพราะว่าโรคกก็ยังไม่ออนไลน์ล็กยังไม่ได้พร้อมใช้งานมีแต่วอร์เกอร์ดูเรียบร้อยครับจีๆยังไงก็พอเห็นเบลลิงปุ๊บคือแบบเป็นผมผมตาลอยเลยมันไม่มีอาร์มี่มากันความสำคัญของข้อมูลครับในเกมแรกครับทำให้ซูเชือดไปก่อนหเกม คือตัดสินใจเร็วอะ่ะเปิดสามแฮตเหมือนกันนะแต่เลือกเทค็ไม่เหมือนกันซูตัดสินใจมาเปิดเบลลิงเปิด ailing, เบลลิงปูสแปมเซิร์ลิงขึ้นมารอเบลลิงเสร็จเซิร์ลิงเสร็จม็อบม็อบเบลลิงมาต่อพออีโวเสร็จปุ๊บก็วิ่งใส่ทันทีครับแล้วเบลลิงเปิดทางเห็นวอลมาแล้ววอลยังสร้างไม่เสร็จเลือดยังไม่เยอะเบลลิงสี่ตัวพอเลยครับพอระเบิดวอลได้ปุ๊บเซิร์ลิงก็กรูนเข้ามาจีคอไปอย่างรวดเร็ว CVC คือเรามาจะเห็นว่าไอ้เซอร์ิงเมลิ่ง,งเราก็เห็นกันบ่อยไงพี่นั่นแหละครับเวลาเซอรล์ลิงแล้วเจอโลกแล้วถ้าโลกวอบ้านไม่ได้อะภาพมันชองมาแบบนี้แหละงานวัยงานวัยยังตั้งตัวไม่ติดครับ d ร G จีเลี้ยวเทคผิดไปนิดนึงเราต้องตอบโต้ยังไงอ่ะพี่คือถ้าเล่นถ้าเล่นคอมทำยังไงได้อย่าให้เขาเข้าบ้านเออ แต่ประเด็นคือขึ้นวอช้า,ชาเลือดเลือดของกำแพงยังไม่พร้อมอ่าอีแชมเบอร์ยังสร้างไม่เสร็จพออ e ีแชมเบอร์ยังสร้างไม่เสร็จโดนเบลลิงไม่กี่เมตรมันก็ล,วล่วงละเออถ้าเลือดเต็ม,ตมๆตอาจจะเปลืองเบลลิงหน่อยพวกฐานเทคโลกฐานอ e ีแชมเบอร์ที่เลือดเต็ม,ตมๆไงแต่รอบนี้คือมันเพิ่งสร้างครับเลือดมันยังน้อยอยู่ สงส่จะง,งานไว CVC มากันต่อนในเกมที่2ครับกับ GSL 2024สีซีซั่นหนึ่งนะคร่าๆตอนนี้ถ้าจบ GSL <c oughs> แล้วอาจจะไปตามดู ESL Spring ของ Region e ยุโรปอย่างเดียว <c oughs> ผมรู้ว่า <c oughs> คุณอยากดูเซอร์ราวกันผมก็อยากดูไม่ใช่ไร ราะว่ามันเหมือนทิ้งทวนจริงว่าปีนี้เหมือนได้ข่าวว่าเขาจะต้องเข้ากลมฟินแลนด์ก็มีนะหรือ <c oughs> ว่าเราแบบจะเผชิญหน้ากับคาว่าเข้ากลมกับผู้เล่นเกาหลีเท่านั้นแต่ไม่รู้เมื่อไหร่เราเราไม่รู้สเกดตโต้เขากลายเป็นเหมือนช่วงนี้ปล่อยของทิ้งทวนให้เป็นตำนานแล้วไม่รู้เข้ากี่ปีด้วยยังไม่มีข้อมูลเดีย๋ยวผมไปหาข้อมูลมาให้ It's It's is is volatile. tough to the matchup that reads. reasons so of if. one make a why ZBZ มาดูกันต่อครับเกมที่สองครับทางฝั่งซูแล้วก็ดีอาร์จีครับดีอาร์จีอยู่ในส่วนของเรดเซอร์ฟขวาร่างของแผนที่แล้วก็ซูครับบรูเซิร์ฟซ้ายบนของแผนที่ครับตัดสินใจดีนะผมก็ยังยืนยันคําเดิมว่าจบได้จบครับเกมนี้มันเป็นเกมเขาเรียกเผาหัวเผาหัวนี่นี่เล่นยิ่งเล่นยิ่งล้ายิ่งเล็ดยิ่งล้ายิ่งเล็ดยิ่งพลาดง่ายครับ จากการดูมาหลายๆเกมต้นเกมทำดีมากเลยแล้วก็เหมืนอนผ่อนผ่อนผ่อนไปผ่อนมาอีกฝั่งนึงตั้งตัวได้แล้วตัวเองก็ค่อยๆพลาดไปทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยในช่วงการเกมเล็เกมเมืแ่อบบสเกลสเกลซับไพ่มันมันใหญ่พื้นที่ที่ต้องดูแลมันเยอะอะไรอย่างเงี้ย โอ้ล่าสุดหล,ลังจากจบคาโตวไวต์ก็มีโดเนทโอนตรงเพียบเลยครับแล้วก็มีมีโดเนทจากลิงต,ตรงเดสคริปชันอีกก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับผมขอบคุณที่สนับสนุนนะฮะรวมถึงเมมเบอร์ทุกท่านด้วยนะครับที่ยังคงรีเมมสมัครเมมกันอย่างต่อนเนื่องเลยครับ ท่อนำเลี้ยงในทุนไม่ได้ไม่ไมีมีช่องเขาใช้คำนี้ไปแล้วใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้อย่าไปซ้ำกับช่องพี่อาร์มเขาขอบคุณวอร์เกอร์ทุกคนเดียวขอบคุณ SCV ทุกคนนะครับที่ช่วยเก็บมินารองให้กับช่องนะครับขอบคุณมากครับ <Yeah. S 2> แล้วคู้เกมเร็วทั้งคู่อะเบลลิงปะทะเบลลิงรอบนี้เลือก <Once> again, เลือกเลือกคอมเดียวกันครับเพราะฉะนั้น <Yeah, and S 2> สิ่งที่ต้องวัดก็คือจังหวะการเลือกลายวิ่งไมโครสกิลการเลือกลายวิ่งแล้วก็การตัดสินใจ <3 S 1> จะไปบุกเขา จะไล่ตกเพราะฉะนั้นการตายฟรีสําคัญมากๆาเลยเซอร์ลิงตายหนึ่งตัว2ตัวมีผลหมดเลยพร้อ,อ,อมเดียวกันแล้วจวังหวะน,นี้ทางฝั่งซูงกดดันใส่แฮชูรี่ครับเดียรชียังไงไล่ออกไปก่อนแล้วก็ม็อบเบลลิงขู่มาซะเลยแล้วเบลลิงก็มาเหมือนกันจังหวะนี้ดึงเข้าดึงออกดึงเข้าดึงออก,อ,อ,กอยู่ครับอู้ได้เซอร์ลิงฟรีไป2ตัวจากการล่อซื้อของเบลลิงครับสวยงามรังซูครับวอเตอร์ไมโคร แล้วมาต่อจังหวะนี้ยังไง2องเบลลิงตรงนี้ของ d r g ต้องเล่นระมาระวังนิดนึงนะโอเคได้เลิกลิ่งคืนไปตัว2ตัวเหมือนกันครับแฮตที่3เสร็จแล้วทั้งคู่ตอนนี้ทางฝั่งซูเปิดเทคโรกมาสแปลมลกมาแปดตัวทางฝั่ง d r g ช้าแล้วครับน่าจะไปทุ่มโฟกัสกับไมโครกันอยู่ออเนี่ยพวกไมโครเนี่ยกลายเป็นว่าออเดอร์หลุดออเดอร์จ่ายมาช้านิดนึงครับทำให้เทคทางฝั่งซูจะนำอยู่ช่วงนึงเลยนะ เ,เบลิงอ่าขอขวายโลกแกไปแค่แบบ60%เอนงอ่ะในโปร,โปรเซสกลายเป็นว่าต้องเปิดสไปคลเลอร์เพราะว่าวิ่งไปชนปุ๊บเห็นเทคโรกแล้วแล้วกําำลังจะโดนถมโรกใส่ครับเป็นจังหวะไมโครต้นเกมแหละแล้วก็น่าจะแบ่ง APM มาใส่ออเดอร์ไม่ทัน oh, ช้าไปนนิดนึ่ง่าแล้มาแล้วครับโลกมาเซอร์คิ้งมา บอกได้คําเดียวว่าชิปหายครับผมโรกยังอยู่ในโปรดักชันลนยอยู่เลยครับเดียรจีโรกตัวแรกยังไม่เกิดเลยครับแล้วก็ยัดแล้วทางฝั่งซูเห็นทามมิงอย่างนี้ยัดเลยสองควีนหายเอาเวอ,เอร์เกอร์มาเซฟไฟคาเลอร์มาจังหวะนี้ไม่รอดครับไฟคาเลอร์ไปอย่างไวเลยต่ายเวอร์เกอร์มาโอเคโรกชุดแรกมาสี่ตัวครับแล้วหันไปดูโรกของซูครับอสองเท่าเลยครับแปดหรือเกนะ้าน่ะเก้าตัวครับผมเรียบร้อยครับเดียจีน่าจะรอดยากแล้ว ทามมิ่งล้วนเลยจังหวะเรียกไฟกันแล้วแบบลืมจ่ายออเดอร์มาโลกมาช้าไปนิดนึงโอ้สูครับปิดเกมนี้ไปงานไวทั้งคู่ครับทั้งสองเกมครับเกมละสีห้านาทีเท่านั้นครับตูครับไปเจอกับชินในเกมหน้านะผมก็จะเรียกแลกนาล็อกอย่างเดียวเลยเว้ยโอเคขอบคุณเพื่อนเทุกคนมากครับที่เข้ามาติดตามชมรายการ gsl กันนะฮะยังไงฝากสปอนเซอร์ช่องไว้ด้วยนะครับ snap more ลิงก์อยู่ที่ Description เลยครับเป็นร้านขายเครื่องเกมคอนโซลร้านกล่องซุม่มพวกป๊อปมาแล้วก็มีแบรนด์อื่นๆด้วยนะเออผมเพิ่งไปจุ่มเสืออ้วนมาเสืออ้วนเออม,มีมีหลายแบรนด์เลยฮะแล้วก็มีตัวละครที่เพื่อนๆน่าจะรู้จักมีนารูโตะมี s t ต r ร์วอเต็มไปหมดเลยแล้วก็ตัวละครดังๆก็มีนะครับพวกมอลลี่พวกไคร b เ b บี้อะไรพวกนี้อ่ซือซ้อซื้อซื้อสะสมได้เลยนะครับฝากจุ่มฝากอะไรได้ฮะ ผ่านดิง์ใน e s สคริปชันด้านล่างเลยครับผมก็ฝากสนับสนุนสปอนเซอร์ด้วยนะครับปะแล้วเจอกันคู่หน้าครับชินแล้วก็สู่คือผมจะพูดว่าชินแล้วลัวกนาล็อกอีกแล้วไนงะติด